สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกปาแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับคิวนายวินเนาะครับเนาะมาพี่น้องเอ้ยก็มาเล่นเกมลูมาม่าเหมือนเดิมนะครับผมนะตื่นนอนมาก็เอาเลยนะครับผม <laughs> เขียวว่าเปียงครับผมจัดกันไปที่เบ็ดสี่สิบห้าเลยนะครับเปิดฉากครับผมนะดูเชิงนะครับ โอ้ยมันอย่างอีก <laughs> คืออะไรดุนเถอะตัวนี้ ก็จะมาเล่นสูตรนะครับนะจะเป็นสูตรนะพี่น้องนะสูตรกินยาแก้แพ้นะครับผม <laughs> โอเคมานะครับไปกันเรื่อยๆเนาะ เอ้ยดอกนี้เต็มเคียงครับผม อืมบอกแล้วนะครับสูตรนี้นะครับผมนะสูตรนี้ได้มาแต่ใดมานะครับเอา <laughs> สูตรนี้ท่านได้แต่ใดมานะครับอ่า ก็เป็นสูตรยาแก้แพ้นะครับก็กินยาแก้แพ้เลยนะครับจะได้หายแพ้เนาะสำหรับคนที่ยังโอ้โหอะไรครับเนี่ย <laughs> ยังสวยอะครับ เอาดูดผมรัวๆเลยบาทที่นี่อีหยังวะ ว้าย โอ้ยอีหยังวะเอาอีกแล้วเดี๋ยวนอนข้างบ้านมันตื่นขึ้นมาเอาอีกแล้วนะครับ <laughs> มันตื่นขึ้นมาเอาดอกนี่ก็เต็มเคียงครับผม ตื่นมามันก็นั่งเต็มเคียงเลยครับผม <laughs> ชาวบ้านก็จะว่าอย่างนี้แล้วเนาะอีหยังวะ อุ้ยหนาวก็หนาวนะครับผมนะ อยากปั่นก็อยากปั่นนะครับตื่นขึ้นมาก็เอาเลยนะครับดอกนี้ว่ายังไง เว้ยเงียบกริบครับพี่น้องให้ดูดรัวๆเลยครับบาทที่นี่ <laughs> พอขยับเบ็ดดูดรัวๆนะครับ โอ้ยมันไหลเงาโพดมันเป็นอีหยังวะว้าย หนึ่งบ่คือศูนย์นะสิบอกให้ได้ศูนย์มันคือวงกลมๆนะครับส่วนหนึ่งมันเป็นอันขีดๆนะครับ เอางงงงง โอ้ยไปครับผม มันช้าๆหน่วงๆยังไงไม่รู้เนาะ เนี่ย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 เกิด มัน อีหยังวะ <laughs> ก็สำหรับเกมมวยไทยนะครับที่ผมเล่นไปเมื่อวานนี้เนาะที่เป็นของค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ ก็เห็นผมเล่น bet สิบห้าจัด spin ที่สามร้อยสามสิบนะครับที่ผมจำได้เนาะพอดีเขาปรับใหม่แล้วนะครับถ้าไม่งั้นเจ๊งแน่นอนนะครับ <laughs> bet สิบห้าจัดแค่สามร้อยเองเนาะโอ้ยเจ๊งครับผม ก็ใครเล่นทันก็ได้ไปอะครับถ้าใครเล่นไม่ทันก็เจ๊งอะไอถ้าใครเล่นไม่ทันก็เสียดายอะครับ <laughs> เมื่อวานนี้ถ้ารู้อย่างนั้นถ้า ผมไม่รู้มันจะปรับนะครับถ้ารู้โอ้ยดอกนี้เต็มเคียงครับผมผมไม่รู้มันจะปรับนะครับเกมมวยไทยนะครับ ถ้าผมรู้นะว่ามัน จะปรับนะครับผมใส่ไปเลยเมื่อวานผมใส่ยาวๆเลยนะครับ <laughs> โอ้ยเสียดายเนาะเขาไปปรับมาใหม่จอยนะครับโอเคไปครับผมเบ็ดร้อยห้าสิบยาวๆเนาะทีนี้อืม มันน่าจะโดนวายได้เนาะ <laughs> โบนัส เหมือนไอ้เกมบึ้งกือบึ้งกือนะครับผมนะไอ้เกมบึ้งกือสีทองทองนะครับ บอกแล้วครับผมได้ผลดีอีหลีนะครับผมนะกินยาแก้แพ้ก่อนเล่นนะครับผม <laughs> ไปครับผม เฮ้ยหนาวครับผมหนาวจนคางกระไตสั่นแงงแงครับผม โอ้ยอันนี้ก็หนาวคือกันบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> โลมาม่าก็หนาวเหมือนกันตีนี่มันคือหมุนโดนเถอะ มันเป็นยังไงนะครับหมุนติ้วติ้วติ้วอยู่เนี่ยครับผมโอ้ย คักหลายนะครับจะก็หมุนอย่างกระดอกกระเดียโว้ยบางนี่ก็สวยงามปันเตียงครับผมตามด้วยดาบถังงางามๆอีกหนึ่งทีแล้วเข่งประตูเต็มเชียงครับผม <laughs> เอาตามด้วยโถขี่งามๆอีกหนึ่งทีครับผม เอาแล้วไงห้าสปินมาไหม ขาด พญาเมียวหนึ่งตัวนะครับโอเค free spin ก็เอาครับผมมาได้สี่ free spin ไปดูกันเนาะ จะ free spin จริงๆหรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับ โอ้ยหมุนโดนโพดยังวะ เฮ้ยบางนี่ก็เต็มเชียงครับผม <laughs> สาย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  อืมได้อยู่ได้อยู่พอได้ริมเนาะครับเนาะ เอ้ยโอ้ยว้าว <laughs> โอ้ยฝันเงาะเงาะแงะแงะอยู่อีหยังวะ ก็ โลมาม่านะครับทุนหนึ่งพันมันเล่นได้หลายสไตล์นะครับมันเล่นได้ง่ายกว่านะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับว่าทำไมผมเดินเกมหลายสไตล์นะครับคือแบบว่ามันเดินเร็วก็ได้เดินช้าก็ได้ครับมันเล่นได้หลายสไตล์นะครับ เอา <laughs> ขออภัยนะครับโอเคหนึ่งพันหนึ่งร้อยสองพันสองไปแล้วนะครับไปครับผม กำลังมาดีนะครับ ถึงจะไหลติ้วติ้วติ้วก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะพอทนได้ครับผมจังซี่พอทนได้นะครับ แต่ถ้าดูดรัวๆนี่บ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ยหัวร้อนเด้อเด้อ <laughs> หัวร้อนขนาดเด้อ โอ้ยเป็นอีหยังนักหนาวะ มันเป็นยังไง <laughs> โอ้ยให้ข่อยมาแล้วก็ดูดข่อยคืนเอาอีกแล้วนะครับผมนะดูดข่อยคืนอีกแล้วนะครับเหลืออยู่พันหกจอยครับผม อือฮือฮือเอาแล้วไงดอกนี้ต้องมาแล้วนะครับเข่งปลาทูงามๆเอาแล้วบางนี่พี่น้องเอ้ยเข่งปลาทูงามๆมาในแม่ง เรียงกันไส้ไล่เลยครับผม เฮ้ยไม่มาก็ไปก็ต่อครับผม เหมือนจะเข้าหลายสวยๆหลายหลายทีแล้วนะแต่ก็ไม่เข้าครับผมมันหนามึนครับพี่น้องเอ้ย ขนาดกินยาแก้แพ้มาแล้วนะเนี่ยครับยังไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับ <laughs> <laughs> สูตรยาแก้แพ้วะเนี่ย <laughs> ไปครับผม ว้ายบางนี่ก็เต็มเคียงครับผมดอกนี่ก็เต็มเคียงครับผมเศร้าเศร้าเลยครับผม <laughs> big win ดอกเดียวนะครับผมนะ big win ดอกเดียวเลือกครับผมเฮ้ยสามพันหาเปิดหนีอาลาดเลยครับผมนะทุนมาหนึ่งพัน <laughs> โอเคเอ้ยพี่น้องเอ้ยได้จังซี่แล้วก็เปิดหนีรถเด้อใครผู้ใดแตกจังซี่ก็เปิดอาลาดตัวเสร็จแล้วนะครับผมนะ ไปพี่น้องแยกย้ายกันครับผมไปหาเหรียญเอาไม้กันดีกว่าเนาะ